ใส่ไก่ไหมครับผม อ่า เออล้ำปะหลวง มาครับมาครับมาครับต้มไก่ไว้นี่ครับผมเดี๋ยวจะไปส่งท้ายก่อนเข้าพรรษากับทีมงานนะครับเนาะมาขอสุมาไก่เหี่ยสักกรึ๊บเข้าพรรษาเนอะ มาแล้วครับผมเดินทางมาถึงบ้านทีมงานพะเยาเราล้ำนะครับเนาะมาถึงกับประตูธรรมโมสังโฆครับผมดูเออสุดยอดได้สู่เขามานี่นะ
ย่อ
เออนี่กาเอาปะหลวงขอสุมานะครับเนอะ
น้ำส้มยายสวยกำลัง
โอ้นี่ครับเนาะส้มใจสวยนะครับเนาะ
เออกำลังซอยแล้วยังไม่ได้อันนี้กำเปียก
ตอนแรกก็จะย้ำไก่นะครับนะมาเจอวัตถุดิบเป็นของดีของเขาครับเนาะไก่นี่มันย้ำแล้วเนาะ เอาไปจิ้มน้ำจิ้มดีกว่าเนาะ
กลัวไม่ใครกินด้วยนะ
ครับผมโอ้เปื่อยขนาดไก่ดีครับต้มมันนะ
ว่าอันกา
<laughs> ยาน้ำจิ้มครับเนี่ยครับเนาะพริกลาบไม่ยังมากินแรงนะครับเนอะสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทการจะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบครับผมสนใจซักซื้อตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้นะครับเนอะ มาครับเดี๋ยวผมจะแยกน้ำจิ้มนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำซุปอันนี้นะครับเนอะหอมสดๆเฮ้ยใส่อันนี้ใบขมิ้นดู ชูรสของล้ำหน่อยไปต้อย แล้วก็มะนาวนะครับเนาะบีบใส่ไปเลยนี่นะต้นหอมผักป้อมครับไม่คลิปใส่ไปเลยผักไทยครับผมเนาะ บิดหยาบๆใส่ไปเลยครับนี่ ไก่ต้มจิ้มพริกลาบครับผมยำแบบแห้งโอ้
จอมโค้งเนี่ยไม่แห่
โอ้โห
จะจิ้มได้ป่ะ
เออจิ้มนี่ครับของปูหลวงนี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของปูหลวงสุดยอดเลย
อ่ะ อันนี้หลวงพ่อหลวงพ่อ
ตั้งหาไก่มันย้ำตรง
มีพริกลาบนะครับเนาะใส่ไปเลย โอ้
เอาอย่างครับ
อย่ากำนะครับเนาะ น้ำสมุนไพรนะครับ
อืมไก่มันได้เป็นล้ำ
ใส่ไก่ไหมครับผม
เดี๋ยวนะหลวงพ่อเดี๋ยวนี้นะแล้วนายเกี่ยวกับสุรส
อันนี้ชูรสครับผม
ใส่น้อยอร่อยน้อย
เติมเต็มพยายามเราล้ำนะครับนะสุดยอดครับผม ขวดีไอเดเป็นมีไว้นะครับเรานี่นะ
วุ้นเส้นก่อนวุ้นเส้นก่อน
โอ้สุดยอดครับผม
ใส่หยวกสักหน่อยบ่ มาละ
อ่า เออล้ำปะหลวง ไม่เดียวเลยอะสุดยอดสุดยอด
ยำไก่
ยำไก่ครับผมแถมหนึ่งครู่ครับไอ้ ยำไก่
ครู่ยาวๆแล้วนะโซ่แล้วนะ เสียท่าลิ้นไก่ชั้นนะครับกูที่กลุ่มนี้ว่ะ
เนี่ย
ยังแล้ว
เข้าแรงแล้ว
ครับผม
เข้าแรงนะ
ตัด
อืม
ปักหมอนมันแล้วนี่
มาแล้วเนาะ
นะต้น ฮักใส่ถุงห่อ
เป็นไงครับยำไก่
ฮักใส่ถุงห่อ
very กลัว
มาไปตักเลยนะใส่ ตักเงินได้ไหม
สวัสดีครับผมป้ากันใหม่เมื่อชาติต้องการนะครับเด้อเข้าพรรษาครับผม
หลังมาไปหลังแล้ว